เฉลยแล้ว VNL สองพันยี่สิบสี่ วอลเลย์บอลหญิงไทยแข่งที่ไหนบ้าง รอบแรกไม่มีไทยเป็นเจ้าภาพ วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วอลเลย์บอลเวิลด์เปิดเผยกำหนดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก VNL ในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยไม่มีไทยเป็นเจ้าภาพและมีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด สิบหก ทีม ได้แก่ บราซิล บัลแกเรีย แคนาดา จีน สาธารณรัฐโดมินิกัน ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น เกาหลี เนเธอร์แลนด์ โปแลนด์ เซอร์เบีย ไทย ตุรกีแชมป์เก่าและสหรัฐอเมริกา เพื่อคัดเอา เจ็ด ทีมที่อันดับดีที่สุดและ หนึ่ง เจ้าภาพรอยืนยันไปเล่นรอบ แปด ทีมสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้ หก สนามแข่ง VNL สองพันยี่สิบสี่ รอบแรกมีดังนี้ สนามที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมืองริโอจาเนโรประเทศบราซิล บราซิล แคนาดา สหรัฐอเมริกา สาธารณรัฐโดมินิกัน เซอร์เบีย ทีมชาติไทย จีนและเกาหลี เมืองอันตันยาประเทศตุรกี ตุรกีแชมป์เก่า เยอรมนี อิตาลี เนเธอร์แลนด์ โปแลนด์ บัลแกเรีย ญี่ปุ่นและฝรั่งเศส สนามที่สองระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ถึง สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเก๊า จีน สาธารณรัฐโดมินิกัน อิตาลี เนเธอร์แลนด์ บราซิล ทีมชาติไทย ญี่ปุ่นและฝรั่งเศส อาร์ลิงตัน รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกา เยอรมนี ตุรกี แคนาดา โปแลนด์ บัลแกเรีย เซอร์เบียและเกาหลี สนามสามระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮ่องกง จีน สาธารณรัฐโดมินิกัน ตุรกี เยอรมนี บราซิล ทีมชาติไทย โปแลนด์และบัลแกเรีย